ดีและความสามัคคีในหมู่คณะ เสริมสร้างสุขภาพพลานามัยตลอดจนสร้างความสุขสนุกสนาน แก่หมู่คณะ ซึ่งจะส่งผลให้ทุกคนมีความพร้อมที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและสมบูรณ์ตลอดปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณคณะบุคลากรทุกฝ่าย ของโรงเรียนคุณครูทุกท่านนักเรียน ที่รักทุกคนที่ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมครั้งนี้ และขออวยพรให้การจัดกิจกรรมบรรลุ ผลตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีหรือพวกเราชาวฟ้าขาวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้สวัสดีครับ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดครับนักเรียนชัยโยสามครั้งพร้อมกันครับหนึ่งสองสามชัยโยชัยโย ชัยโย อ่าขอบคุณคุณครูครับขอบคุณคุณครูมากครับอ่านักเรียนนั่งนักเรียนนั่ง